ປ້າ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ต้นคริสต์มาสสวยสุดอลังการเลยพี่น้อง อันนี้คือเฮายืนอยู่ตรงสถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ กรุงเทพมหานครในยามค่ำคืนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ กราบทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านเนาะ สำบายดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KhamChounchannel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวคำจุนก็อยู่บนสถานีรถไฟฟ้า BTS สถานีสนามกีฬาแห่งชาติเนาะพี่น้องเนาะ เป็นสถานีปลายทางที่วิ่งไปบางหว้าเนาะพี่น้อง คือบ่าวคำจุนตั้งใจสิมาถ่ายหาสกายวอล์กหน้าห้างมาบุญครองเนาะพี่น้องเนาะ ซึ่งบ่าวคำจุนก็เห็นเพิ่นจัดนี่เนาะ ต้นคริสต์มาสอยู่ข้างล่างนี่เด้อพี่น้องเด้อ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ ให้ภาพบรรยายพุ้นเนาะ เฮาสิเดินไปทางฝั่งนู้นละพี่น้อง อันนี้คือกรุงเทพมหานครในเวลาประมาณทุ่มครึ่งเนาะพี่น้อง นี่เนาะ กรุงเทพมหานครเด้อพี่น้องเด้อ ไป เดี๋ยวบ่าวคำจุนสิพาลงเนาะ อันนี้คือต้นคริสต์มาสเพิ่นก็จัดเตรียมจะสิ้นปีเนาะพี่น้องนี่เนาะ โอ้โห สวยมากพี่น้อง BTS วิ่งไปสถานีบางหว้าเนาะ ปลายทางบางหว้า สวยงามมากพี่น้อง สถานีต่อไปก็จะเป็นสถานีสยามเนาะพี่น้องเนาะ ตรงนั้นจะเป็นจุดที่แบบสายเคหะ คูคตเคหะเนาะพี่น้อง ตรงนั้น ไป เดี๋ยวเราลงข้างล่างเนาะพี่น้อง พุ้นแหละ เฮาสิเดินไปตรงนู้นเนาะพี่น้องเนาะ พุ้นแหละ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งก่อน พุ้นเนาะ เฮาสิเดินไปฝั่งละ หม่องคนหลายๆ พุ้นเด้อพี่น้องเด้อ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชม ยังบ่ทันกดไลค์ หรือว่ายังบ่ทันกดติดตามช่องของบ่าวคำจุน กะฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อพี่น้องเด้อ กะขอบคุณหลายๆ เนาะที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะพี่น้อง นี่ อันนี้ก็เป็นสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะพี่น้อง ขบวนนี้กำลังเทียบชานชาลาเนาะ จะมุ่งหน้าไปนู่นแหละ บางหว้านู่น เดินทางแป๊บเดียวพี่น้อง กรุงเทพมหานคร รถไฟฟ้าเชื่อมต่อกันหลายสาย ไป เดี๋ยวเฮาลงไปถ่ายแถวสกายวอล์กเนาะพี่น้องสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็เป็นเวลา เดิกแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวคำจุนมา กว่าสิได้มาพี่น้องเอ้ย
และห้ามเล่นหรือหยอกล้อกันขณะรอขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. When you hear the door
เพิ่นก็สิมีเจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยฝั่งละคนสองคนเนาะพี่น้อง อ๋อ ยาวอีหลีรถไฟฟ้าเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย เนาะ ยาวถึงนู่นเลย นู่นเนาะ ขบวนหนึ่งนี่น่าจะได้หลายคนเลย เดี๋ยวรอชมนิดนึง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ พามาชมสกายวอล์กหน้าห้างมาบุญครองเนาะ พามาชมความสวยงาม ความเจริญรุ่งเรืองของกรุงเทพมหานครในยามค่ำคืนเนาะ ไป เดี๋ยวเราลงตรงนี้เนาะ <laughs> พนักงานเป่าหวีดปี๊ดปี๊ดเนี่ย นี่เนาะ บัตรของบ่าวคำจุนก็ได้พี่น้องเอ้ย ตรงนี้เพิ่นปรับปรุงใหม่นี่หว่านะพี่น้อง เพิ่นน่าสิเฮ็ดร้านขายของเนาะ เห็นบ่ เพิ่นบ่ได้ปล่อยให้เป็นช่องว่าง สถานีรถไฟนี่ คักคักคัก นี่เนาะ ทางออกฝั่งนี้ก็ไปห้างมาบุญครองเลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้น่าจะเป็นเดินตรงไป ทางนี้เนาะ เดินตรงไปเลยเด้อพี่น้องเด้อ ทางออก 4 เนาะ ถ้าท่านผู้ชมที่มาเที่ยวห้างมาบุญครองก็เล็งหาทางออก 4 เลยเนาะพี่น้อง ก็เป็นจุดที่เชื่อมต่อกับห้างพอดีเลยเนาะ MBK Center มาบุญครอง ทางออก 3 ก็สิไปหอศิลป์เนาะพี่น้อง ทางออก 4 ก็ไป MBK Center เนาะ เห็นบ่ เพิ่นจะมีลูกศรบอกชัดเจนเลยเนาะ เพิ่นเฮ็ดต้นคริสต์มาสใหม่เนาะพี่น้อง ต้อนรับปีใหม่เนาะ เดี๋ยวจะสิ้นปี อันนี้คือยังบ่ทันถึงเดือนธันวานะเนี่ย เพิ่งจะเดือนพฤศจิกายนเนาะพี่น้อง <laughs> ถ้าฮอดเดือนธันวานี่แฮงสิจัดกันใหญ่เลย โอ้ สวยมากพี่น้องเอ้ย แต่ว่าแมวตรงนี้นะตั้งไว้นานแล้วเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งศิลปะ อย่าลืมแวะมาเที่ยวมาชมเด้อ ผู้ใดมาแถวย่านสยามก็ได้ คือห้างเพิ่นตกแต่งงามอีหลีพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งโซนรักโลก สวยมากพี่น้อง แล้วก็มีลิฟต์ขึ้นเด้อพุ่นเนาะ เป็นลิฟต์กระจกใสพร้อม นี่เห็นบ่ เพิ่นมาถ่ายรูป โชว์แบบนี้ อันนี้ศาลพระภูมิ ศาลพระภูมิอยู่หน้าห้างเลย ไป เดี๋ยวเราเดินไปฝั่งนี้ โอ้ ฝั่งนี้ยิ่งสวยพี่น้องเอ้ย มึงเนี่ย ฝั่งนี้เป็นโซนแบบรักโลกเนาะพี่น้อง เพิ่นเอาแบบพลาสติกที่เพิ่นถิ่มแล้วมาเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่ง คักเพิ่นเฮ็ดนะ แต่ว่าตอนนี้ช่วงนี้เพิ่นก็ยังเฮ็ดบ่ทันแล้วเทื่อดอกพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดแล้วเป็นบางช่วงบางอันเนาะ การเดินทางมาเที่ยวก็คือง่ายมากพี่น้อง นั่งรถ BTS มาลงสถานีสยามก็ได้เนาะ หรือจะมาลงสนามกีฬาแห่งชาติก็ได้ นี่อันนี้คือหยังนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่ง เพิ่นจะมีรายละเอียดบอกอยู่ เพิ่นเอาทองคำมาเฮ็ดพุ้นเด้อ
We have to walk from road also, it's not directly
โอ้ ป้ายบักใหญ่เลย MBK แสงสี เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เพิ่นเอาทองคำมาเฮ็ดเด้พี่น้อง นี่เห็นบ่ บ่แม่นเนาะ <laughs> แต่เพิ่นเอาเศษแบบที่เพิ่นถิ่มหั้นนะพี่น้องมาเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด้อพี่ โอ้โห สวยงาม เดี๋ยวมาเบิ่งดอกไม้พลาสติก ขวดพลาสติกเนาะพี่น้อง อันนี้คือขวดพลาสติก เพิ่นเอามาเฮ็ดดอกไม้สวยเฉย ต้องเรียกได้ว่าขยะ เป็นขยะที่เอามาเฮ็ดแบบความสวยงามเนาะ นี่ มีแต่ขวดน้ำทั้งหมดเลย เป็นขวดน้ำดื่ม แล้วก็จะมีขวดวิตามินซีเนาะพี่น้อง เห็นบ่ เฮ็ดคล้ายๆ แบบสวนบัวเนาะ สวนบัวเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ คักบ่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ด อันนี้คือเป็นพลาสติกทั้งหมดเลย ขวดน้ำ มีขวดน้ำดื่ม ขวดเป๊ปซี่ ส่วนหลายสิเห็นขวดของอันนั้นเนาะ วิตามินซีนะพี่น้อง ที่ออกใหม่นะ คล้ายๆแบบดอกบัวเพิ่นเฮ็ด แล้วมาเบิ่งฝั่งนี้ แต่ว่ามื้อนี้สิบ่ได้เดินไปโซนถนนคนเดินสยามสแควร์เด้อพี่น้องเด้อ กรุงเทพมหานครไฟแสงสี นะ จอใหญ่ ท่านผู้ชมอยากจะมาหรือว่ามันมีรถเมล์ผ่านอยู่เนาะพี่น้องรถเมล์ผ่าน สายที่หลายที่สุดที่มาจากจตุจักรก็คือสาย34เนาะพี่น้อง สาย34เนาะมาจอดตรงนี้เลยด้านหน้าห้างมาบุญครองเลย ที่ฝั่งนี้แห่งงามครับ เดี๋ยวให้เบิ่งมุมไกล เบิ่งพี่น้องเอ้ย กรุงเทพมหานครในยามค่ำคืน เพิ่นเริ่มจัดต้นคริสต์มาสแล้วเนาะพี่น้องเนาะท่านผู้ชมอยากจะมาแวะมาเที่ยวมาถ่ายรูปกันมาได้เด้อ อยู่ตรงสกายวอล์กด้านหน้าห้างมาบุญครองเลย เพิ่นสิจัดกันทุกปีดอกพี่น้อง นี่เนาะฝั่งนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้เพิ่นเอาอีหยังเฮ็ด บ่ว่าสิเอาขวดน้ำเฮ็ดอีก เพิ่นถ่าย อยู่เนาะพี่น้อง ข้างบนก็มี BTS วิ่ง อันนี้วิ่งมาจากคูคตเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้ อ๋อ จะแม่นสวยงามคักบาดนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้คือใกล้จะสิ้นปี ทุกห้างเพิ่นก็สิจัดกันแบบนี้แหละพี่น้อง ก็สิไฟแสงสีทั่วกรุงเทพมหานคร เบิ่งแหน่ สวยงามมากพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดคักแท้ๆ ผู้ใดมาก็ถ่ายรูปเนาะ เริ่มแล้ว แต่ว่าสิบ่ได้เข้าห้างเด้อพี่น้องเด้อ พาชมข้างนอกเนาะ ชมความสวยงามข้างนอกกับอลังการแล้วนะ เนาะ ตรงนี้เป็นแยกที่แบบสวยงามหลาย ตกแต่งไฟสีออกสีม่วงๆ เนาะพี่น้องเนาะ ไป เดี๋ยวเราลงตรงนี้ <coughs> เดี๋ยวสิพาเดินไปตรงนี้จนถึงสยามนะพี่น้อง สยามพารากอนเนาะ เดี๋ยวไปจบคลิปอยู่ตรงโน้นเนาะพี่น้อง อันนี้คือเฮาลงมาจากสกายวอล์กแล้วเนาะ เดี๋ยวสิพาเดินไปชมแถวสยามเนาะพี่น้อง ว่าช่วงนี้เป็นจั่งใด อันนี้กลางคืนเฮาก็บ่ค่อยได้มาเดินตรงถนนตรงนี้เนาะ คือสวยงามมากพี่น้องเอ้ย มีทั้งแบบไฟแสงสี ป้ายโฆษณา อ๋อ ตรงนี้เพิ่นคือปิดไว้เนาะ สิขึ้นทางใดบัดนี้ โอ้ สวยมากว่ะ พุ้นเนาะ เดินมาจากมาบุญครองฝั่งโน้นเนาะพี่น้อง เสียงก็สิวนแหน่เด้อ คือรถวิ่งหลายแฮง ไป เดี๋ยวไปเดินไปข้างหน้า มาถ่ายเบิ่งฝั่งนี้ คือสวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เป็นช่วงแบบ โอ้ กระตุ้นการท่องเที่ยวสุดๆ เลย โอ้โห เนาะพี่น้อง บ่าวคำตูนก็เดินทะลุมาถึงด้านหน้าห้างสยามพารากอนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ แสงสีในยามค่ำคืนเด้อพี่น้องเด้อ แถวสยามพารากอนเนาะพี่น้อง มีแต่ผู้บ่าวเกาหลียืนดูดบุหรี่ สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ช่วงแบบการท่องเที่ยวเมืองไทยเนาะ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปนี้เนาะ หากว่ามักในการทำคลิปของบ่าว KhamChoun ก็ฝากกดไลค์ คนละหนึ่งไลค์เด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมเนาะพี่น้องเนาะ ก็สบายดี สวัสดีครับ พ้อกันใหม่ EP หน้าเด้อพี่น้องเด้อ